เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ สามสิบห้า กันแล้วนะครับ ทุกคนที่มีชื่อตอนว่าจิตวิญญาณของสมาชิกนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้ง True Wallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ โอ้ เท่จัง ชุดสีดำนั่นคือ Spirit Weapon ทั้งหมดเลยงั้นหรอ <laughs> ได้เวลาโชว์ของสักที อืมไอ้แท่งแปลกๆนั่นมันอะไรนะ มีลูกบอลหลายลูก พุ่งเข้าใส่รุ่นพี่ เพื่อทดสอบอาวุธหรอ ลูกบอลใหญ่ขนาดนั้น คือโดนเข้าไปมีหวัง เอ๋ชุดเกราะเปลี่ยนไป ลูกบอลกระจุยไปในพริบตาเลยทรงพลังมาก นี่คือพลังของ Spirit Weapon งั้นสินะ อ๋อ มันมีเยอะเกินไป มาจากหลายทางด้วย ระวังครับพี่ชาย <laughs> แค่นี้นะ มันไม่คณามือพี่หรอก นี่ทั้งเกาะเป็นอาวุธหมดเลยงั้นสินะ มันต้องดูดกลืนพลังวิญญาณมากแน่ๆ พี่ชายอาจจะ ฮึ แหลกไปซะ ไคถูเขาก็ได้ใช้พลังของ Spirit Weapon กำจัดลูกบอลรอบทิศทางทั้งหมด เอ่อเอ่อโจมตีทีเดียว เยอะขนาดไหนกันละนั่น บอลเหล็กถูกทำลายหมดเกลี้ยงเลย พี่เหอ มีวงแหวนแค่สามวงเองนะ แต่พลังโจมตีนี่มัน คนละโลกกันเลย พี่เหอ ดูราวกับปีศาจแห่งความหายนะ ฮึม เจ้าคิดว่ายังไงบ้างล่ะ อี้หาว แข็งแกร่ง มันทรงพลังมากจริงๆ ไขถูเองก็มีข้อจำกัดในการเพิ่มพลังเหมือนกัน Spirit Weapon จึงเป็นหนทางที่เขาจะข้ามผ่านมันไปได้ เขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณมากมายในการใช้งาน Spirit Weapon ด้วย Spirit Weapon เขาสามารถต่อกรกับคนที่มีวงแหวนเจ็ดวงได้เลยทีเดียว แต่ถ้าเกินเจ็ดวงนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน กองทัพของทุกอาณาจักรใช้ Spirit Weapon กันหมด เพราะคนธรรมดาสามารถใช้ได้ และตอนนี้ข้ากำลังวิจัยเรื่อง จะสร้างผู้ใช้ Spirit Weapon ที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมา ข้าฟานอี้อายุ สี่สิบหก เพิ่งจะเคยรับไข่ทู่เป็นศิษย์เพียงคนเดียว หากเจ้าตกลง เจ้า จะเป็นศิษย์อีกคนของข้า เมื่ออี้ห่าวได้ยินที่อาจารย์ฝานอี้พูดเช่นนั้น เขาก็ตกใจและคุกเข่าลงพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า อาจารย์ฝานอี้ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยครับ ข้าขอสัญญาว่าข้าจะตั้งใจศึกษาอย่างหนัก ต่อจากนี้ไปเจ้าคือศิษย์คนที่สองของข้า ข้าจะฝึกฝนเจ้ากับไข่ทู่ เพื่อวันหนึ่งเราจะได้แสดงพลังของ Spirit Weapon ให้ทั่วโลกได้ประจักษ์ เรามาดูกันว่า Spirit Weapon จะไปได้ไกลขนาดไหน และจากนี้เป็นต้นไปเจ้าคือศิษย์เอกของสาขา Spirit Weapon การที่กลุ่มวูหานไม่รับเจ้า นับเป็นการผิดพลาดอันใหญ่หลวง ศิษย์เอก ข้าจะได้เป็นศิษย์เอก อาจารย์ในที่สุดที่ข้าพยายามมาอย่างหนัก มีคนรับรู้สักที ข้าดีใจจริงๆ ไม่ต้องร้อง ข้ารู้ว่าเจ้าผ่านอะไรมามากมาย แต่ถ้าเจ้าอยากให้คนอื่นนับถือในตัวเจ้าละก็ ใช้พลังของเจ้าทำมันซะ ครับ ฮ่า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 ในที่สุดข้าก็มีรุ่นน้องแล้ว ข้าไม่ได้โดดเดี่ยวแล้ว รุ่นพี่ อีห่าว จากนี้ไปเราคือพี่น้องกันนะ ครับ จากนั้นฝานอี้ก็เล่าความขัดแย้งของกลุ่มบูหารและ Spirit Weapon ให้อี้ห่าวฟัง การที่เขาได้เป็นศิษย์เอก ตอนนี้ให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อน เขาจะเรียนในคลาสของกลุ่มบูหารและกับฝานอี้ ไม่เลว นับว่าประสบผลสำเร็จ ครับ อี้ห่าวเป็นเด็กที่สุดยอดมากจริงๆ เราจะแสดงให้เจ้าเอี้ยนเห็นว่าคิดผิดแล้วที่มองข้ามเขานะ โอกาสสำเร็จของแผนการ Limit Soldier มีเท่าไหร่ ไข่ทู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อี้ห่าวยังต่ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าพวกเขารวมทีมกันอีก สิบถึงสิบห้า ปี เราจะสร้าง Limit Soldier ที่ไร้เทียมทานขึ้นมาได้อย่างแน่นอน เยี่ยมมาก เจ้าจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่แน่นอนในเรื่องนี้ หากมันสำเร็จ มันจะเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ของทวีปต้าหลัว จูยี่บอกว่าหลังจากเข้าโรงเรียนมาไม่นาน เขาก็เพิ่มเลเวลสี่เลเวลในเวลาเพียงน้อยนิดคงพยายามอย่างหนักมาก การเติบโตนั้นไม่ได้ไร้ค่าหรอก ข้าให้จูยี่เก็บข่าวดีนี้ไว้แล้ว เยี่ยมมาก ฮ่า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 หลอกพวกมันซะสนิทเลยนะ เออ ใช่ จะว่าไปแล้วทำไมจูยี่ถึงหน้าเหมือนยายแก่เลยล่ะ นางบอกว่าจะได้เพิ่มความน่าเคารพต่อหน้านักเรียนนะครับ แน่นอนว่าตอนอยู่บ้านนางไม่ได้หน้าตาแบบนี้ เอ๋ อาจารย์จูยี่ก็ได้ถอดหน้ากากให้อีห่าวดู พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า
เจ้าคงจะสงสัยสินะ ว่าข้าที่เป็นอาจารย์ของกลุ่มบูหารทำไมมาสนับสนุนสาขา Spirit Weapon แบบนี้ เพราะว่าฝานอี้คือสามีของข้า ข้าจึงต้องคอยสนับสนุนเขา ข้าบอกความลับนี้กับเจ้า ในฐานะที่เจ้าเป็นลูกศิษย์ของเขานะ
เอ๋ นี่คือ ทำไมนางถึงสวยขนาดนี้ล่ะ
ข้าคิดว่าจำเป็นต้องได้รับความเคารพในชั้นจึงทำการปลอมตัวน่ะ เก็บไว้เป็นความลับด้วยล่ะ
เอ่อครับ กลับมาแบบที่คุ้นเคยแล้วฮะ
จากนี้ไปไม่ต้องไปขายปลาแล้วนะ สาขานี้จะสนับสนุนเจ้าเอง เจ้าจะได้รู้ว่าการเป็นศิษย์เอกของสาขา Spirit Weapon น่ะ มันสุดยอดขนาดไหน
ครับ อาจารย์จู หลังจากผ่านมาสามเดือน อี้ห่าวก็ได้เป็นนักเรียนอย่างเป็นทางการของโรงเรียนเช็ค
อาจารย์หวางคะ ข้ามีข้อโต้แย้ง อีห่าวไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นหัวหน้าห้องค่ะ
ใช่แล้ว เขามีแค่วงแหวนเดียวเอง อืม ทำไมถึงมีคนคัดค้านเยอะอย่างนี้นะ ทีมของเขาได้แชมป์เขามีจุดยืนนะ ความสามารถจะตัดสินกันที่ทักษะอย่างที่อธิบายไปแล้ว
ข้ายอมรับไม่ได้ที่หัวหน้าห้องจะมีวงแหวนแค่วงเดียว มาสู้กันสิ ถ้าชนะได้ข้าจะยอมรับ
อ๋อ อยากสู้นักก็มาสู้กับข้าสิ ไปอารีนาเลยเอาไหม หวางตง พอได้แล้ว
อ๋อ พลังของอาจารย์หวังเอี้ยน
เขาไม่ได้อ่อนแอเหมือนรูปร่างสินะ ให้ทั้งห้องตัดสิน ใครไม่ยอมรับให้อีห่าวเป็นหัวหน้าห้องให้ยกมือขึ้น การเข้าเช็คได้ แปลว่าต้องเป็นอัจฉริยะ การที่จะถูกนำโดยคนที่มีวงแหวนแค่สิบปี มันจะไม่น่าหงุดหงิดไปหน่อยหรือไง นอกจากนักเรียนห้องหนึ่งแล้ว สองในสามของทั้งหมดยกมือไม่ยอมรับในตำแหน่งของอี้ห่าว ถ้าเป็นแบบนี้ หรือข้าต้องปลดอี้ห่าว มีอะไรจะพูดไหม อี้ห่าว อี้ห่าวเขาก็ได้ยกมือขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ก่อนที่จะประกาศผลอะไร ข้าอยากพูดว่า ข้ารับคำท้าของวูเฟิง เอาไว้ข้าชนะแล้วค่อยมาตัดสินกัน วูเฟิง มีสปิริตเป็นมังกรแดง แถมเลเวลมากกว่าตั้งแปดเลเวล
เอ๊ะ อีฮาว นี่มันสู้แบบตัวต่อตัวเนาะ
อ๋อด้วยพลังของเจ้าไม่มีทางชนะนางได้แน่
น้อย สู้กับข้าเหรอ บ้าไปแล้วนึงไง
และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ